ออกมาฉากแรกแล้วผมละมาแจกลูกเล่นให้ตัวผมเป็น ดาวร้าย
เออมาแล้วจ้า
ขอเสียงหน่อยพี่น้องเว้ย สาวๆ
เฮ้
หาออกฉากแรกแล้วผมละมาแจกลูกเล่นให้ตัวผมเป็น ดาวร้ายจะดีไหมเราเอาพวกเราทั้งหลายบอกกับคุณยายคุณย่า ถ้าเล่นเป็นดาวร้ายเอาต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมหานห้าวโหดเหี้ยมโหงห้า หาท่าตัวโค้งเล่นเยี่ยมคนดูง่วงนอนกันยากเชื่อผมเอ่ยปากสักลุงป้าอย่าเท่าบ่แม่ชมยงถ้าตัวโกงเล่นย่อนนะคนจะง่วงนอนแล้วก็ลุกหนี แต่ถ้าโกงดวงด้อยดวงไม่ค่อยจะดีแต่โกงมากมักจะมีคนด่า ก็อยากจะเป็นพระเอกตัวผมก็อายเพราะเกิดมาไม่ใหญ่ สูงโปร่งเล่นเป็นดาวร้ายอะไรไม่มีใครจะลง หากโกงเอ้ยโกงคงหมดท่านี่ตัวธรรมดานะโอแม่ตาดำดำมาตัวเล็กธรรมดาโอแม่ตาดำดำแต่ไก่แก้วฮัลไม่ธรรมดา
เยอะ ผมและสมบัติครับบาทการแสดง ของดาวร้ายตัวน้อยๆ ดาวร้ายไก่แก้วบรรจงศิลป์ครับ